เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดทำรายงานกิจการเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี รองปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เพื่อกำหนดแนวทางในการจัดทำวารสารรายงานกิจการของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี